สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ อยู่กับช่องกิจมงคลการค้าหาดใหญ่นะครับ เราขับรถตามรถดั้มหล่อๆกันนะครับ นี่ดูดิว่าจะไปเทที่ไหนนะครับ รถดั้มหล่อๆ คันนี้เคยถ่ายรีวิวไว้ดูแล้วนะครับ6ล้อดั้ม Hino Victor 500 นะครับ รถต่อมาจากอู่สอสมบัตินะครับ คันนี้เพ้นที่ฝาท้ายเป็นรถ6ล้อหัวยาวนะครับ ดั้ม6ล้อหัวยาวนะครับ ตามไปดูกันครับว่าจะไปเทที่ไหนกัน สงสัยจะมาเทที่บ้านนะครับ นี่ ตามถึงบ้านเลยครับวันนี้ ไปครับเดี๋ยวเราลงไปดูครับ นี่ครับ เสียงท่อโหดๆนะครับ ก็ไม้นี่ก็ไม้นี่มาเลยนี่ ช่วยตัวเด้อ กลัวหมากัดครับกลัวไอ้เสือมันกัด ไปครับ กระตาล้อชุบสแตนเลสนะครับคันนี้ ที่ท้ายรถสวยๆนะครับ ความสวยงามนะครับของ6 ล้อ สวัสดีครับ วิ่งลงไหนลงโรงพยาบาลนู่นนี่ อ๋อ นี่ครับ ดูคัสซีครับคัสซี ความสวยงาม ฝุ่นเยอะนะครับไม่ก็ได้ล้าง ต่อมาจากอู่สอสมบัตินะครับนี่ ดูท่อครับดูท่อ แฝดซีครับคันนี้แฝดซี นี่กระทะล้อชุบเลสนะครับ ดูฝาท้ายนะครับความหนาของเหล็กฝาท้าย ต่อสวยนะครับอู่นี้ต่อสวย นี่ครับ ฝาท้ายเป็นลายรถหัวยาวนะครับหัวยาวดำหัวยาว รถหล่อๆนะครับ บ่อดินฝุ่นเยอะนะครับดินแดงทั้งนั้น ไม่ได้ล้างนะครับนี่ สวยนะครับฮีโน่ แรงด้วยนะครับ ยางพันนะครับใส่ยางพัน ความสวยงามนะครับ ด้านหน้ามี ตุ๊กตามิชลินนะครับ ตรงนี้มิชลิน3ตัวนะครับ มีกระจกนาซานะครับมีมิชลินข้างบน ไฟ หลังคานะครับ เต็มนะครับจัดเต็ม บังฝุ่นหน้ามีนะครับคันนี้ วิเตอร์500ที่ดำด้านหน้าเป็นรูปหัวยาวด้วยนะครับ มีลูกพ่วงจอดอยู่ด้วยนะครับโน่พ่วง6ล้อ ไว้ลากพ่วงด้วยนะครับอีกคันหนึ่ง ความสวยงามนะครับ สวยจัดนะครับคันนี้ คนขับก็หน้าตาหล่อนะครับนี่ บันไดย่างขึ้นเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ด้วยสแตนเลสขอบข้างสแตนเลสหมดครับ บันไดข้าง ก็สแตนเลสนะครับมี บนหลังคาก็มีหมวกนะครับ มีหมวก นี่มีบังฝุ่นนะครับ นี่แต่ลมซ่อนอยู่ตรงนี้นะครับแต่ลม นี่ครับแต่ลม ซ่อนตรงนี้นะครับ สวยนะครับสวย ดูภายในนิดนึงนะครับ นี่นะครับภายใน หมดนะครับ นี่ครับ บางคนเก็บนะครับ ครับเก็บไว้ก่อนนะครับพอดีที่ลงลำบากนะครับ ความสวยงามของ รถหกล้อดำนะครับ แล้วแต่ใครจะชอบแต่งลายไหนแบบไหนนะครับ อู่สอสมบัติจัดได้หมดนะครับนี่ให้บอก รถหล่อมาอีกคันนึงแล้วนะครับ มาอีกคันหนึ่งเดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับ ครับมาอีกคันหนึ่งแล้วครับนี่ รถหล่อครับ อันนี้ต่อพ่วงนะครับ ลูกจอดนอนอยู่ที่นี่นะครับ ต่อพ่วงนะครับคันนี้ต่อพ่วง ฮีโน่เหมือนกันนะครับ คันนี้ต่อคนละอู่กันนะครับกับอู่สอสมบัติ คันนี้ยังไม่ได้ป้ายนะครับ ก็เลยแต่งเยอะไม่ได้นะครับรอตรวจสภาพก่อน คลิปนี้ก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องกิจมงคลการค้าหาดใหญ่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ